สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่ๆบรรยากาศช่วงค่ำๆเราเอาน้องโพเงินมาคลายเครียดนะครับผมเล่นน้ำขัดเนื้อขัดตัวให้น้องนะครับผมเพราะว่า เห็นน้องตีหางอีกแล้วนะครับผมสงสัย จะเป็นแมงอีกแล้วนะครับผมเพราะว่า 2-3 วันวันนี้พ่อควรก็ ไปรับจ้างนะครับแม่ครับผมไปรับจ้างก็ไม่ค่อยได้ดูแลน้องนะครับผม ก็ให้น้องเบียร์เป็นคนหาอาหาร หาหญ้าให้กินนะครับผมดูครับ โอ้ยไถดินจน ดูครับเล่นเหมือนเด็กๆเลยครับแม่ โอ้ ล้างให้สะอาดนะครับแม่ๆล้างให้สะอาด จะได้ทำความสะอาดให้น้องน้องจะได้ ไม่ตีหางนะครับแม่ๆเดี๋ยวเราก็จะทายาด้วยนะครับวันนี้ ทายาให้น้องเพื่อจะ ให้น้องไม่เล่นหางนะครับแม่ๆ ไม่ตีหางใส่ต้นไม้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นแมงน้องก็จะตีอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าพ่อควรก็ 2-3 วันมานี้ ไม่ได้ทายานะครับผม ดูครับ เพราะว่าน้องโพเงินเป็นช้างที่ไม่กินยานะครับผมหมอยานี่เยอะนะครับ ที่ คุณหมอให้นะครับผมแต่น้องไม่กินนะครับผม ใส่ขนมก็ไม่กินนะครับแม่ๆใส่ ขนมปกตินี่จะชอบขนมแต่มียานี่น้องก็จะคายออกเลยนะครับน้องโพเงินนี่แตกต่าง กับ ช้างเชือกอื่นที่กินยายากมากๆเลยนะครับแม่ๆ ดู นอนลงเร็วนอนลงละนอนลง แกลงนอนลง นอนลง บุ้มโอ้เอาอีกแล้วครับผม นั่งอีกแล้ว ดูครับ สั่งได้ง่ายมากนะครับแม่ๆดูครับเล่นแล้วครับผม เล่นให้พ่อควรน้องเบียร์ถูแล้วครับผม ดูครับ เกียกกิ้งไปทั่วแล้วครับแม่ๆดูครับ ดูครับ เริ่มเล่นแล้วครับผมดู ดูครับแม่ๆผมนั่งให้แม่ๆได้ดูครับ โอ้ทั้งนั่งทั้งนอนแล้วครับผม ไม่ได้ไปเล่นน้ำสระเล่นน้ำสายยางก็ได้น้องโพว่านะครับแม่ๆผมได้ทุกสถานการณ์ นอนลงนอนลงละนอนลงอีกเร็ว นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอนลง นอนลง นอนลงเร็วนอนลง น้องโพนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง
นอนลงดี
เก็บลงนอนลง
นอนลง
ดูครับ กินอะไรไม่รู้นะครับผม เอาละครับนอนลงเร็ว โอ้ เล่นอีกแล้วครับแม่ๆดูครับถู ดิน เล่นน้ำนะครับแม่ๆดูครับโอ้ ขีดใส่เลยล่ะ ขีด ดูครับผมจะเล่นสกีให้ดูให้แม่ๆได้ดูนะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับผมดูครับ ยกมือมาแล้วยกมือมาแล้ว นอนลงเร็วนอนลง โอ้ ไม่มีสระก็สนุกได้ครับน้องโพบอกนะครับแม่ๆ สงสัยจะเสร็จแล้วครับผมใส่เราต้องเอาไปผูกไว้แล้วแม่ๆครับผม ดูครับ เอากินก่อนละ ดูครับแม่ๆกินน้ำในสายยางด้วยนะครับผม ขัดเนื้อขัดตัวเสร็จแล้วครับวันนี้น้องโพนะครับผม ดูครับ อาหารการกินของน้องก็วันนี้นะครับผม ก็จะเป็นอาหารธรรมชาตินะครับเป็นก้านมะพร้าวนะครับแม่ๆที่เราไป หา ตัดเอานะครับผมแม่ๆ ดูครับ ช่วงนี้กินหญ้าตามธรรมชาติไปก่อนเด้อน้องโพครับผม เพราะว่ารถหกล้อก็ ออก บ้านยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ซ่อมกันนะครับผม ดูครับโอ้ ได้ก้านมะพร้าวนะครับแม่ๆวันนี้นะครับผมได้ก้านมะพร้าว เดี๋ยวเมื่อคืนนะครับผม จะให้แม่ๆได้ดูนะครับผมพ่อควรไม่อยู่นะครับแม่ๆดู อะไรอยู่บนหลังคานะครับแม่ๆ ถ้าพ่อควรไม่อยู่เนาะน้องโพเงินก็จะ ฟาดหัวสับปะรดนะครับดูแม่ๆครับผมบนหลังคามีแต่ หัวสับปะรดเลยนะครับดูเมื่อคืนพ่อควรไป ดู ช่องพังสีนวลนะครับผมไลฟ์ผลไม้นะครับผมไปช่วยๆกันนะครับเนาะไปเป็นกำลังใจเนาะแม่ๆ ไปช่วยๆกันนะครับผม เราไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าช่องของเราเล็กๆนะครับผมเราก็ไปเป็นกำลังใจทางช่อง ทางบ้านพังสีนวลนะครับดูครับแม่ๆขณะพ่อควรเจ็บไปแล้วนะครับผมเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วดู เพราะว่าน้องเป็นช้างที่ถ้าไม่เจอพ่อควรนี่จะโยนเลยนะครับผม จะโยนใส่เลยนะครับผม ดูครับกินดีด้วยนะครับแม่ๆนานๆได้กินเนาะ เปลี่ยนอาหารให้น้องทุกวันเลยครับช่วงนี้นะครับผม เพราะว่า สับปะรดของน้องก็ยังเหลือนะครับผมเราให้กินตอนกลางวันนะครับแม่ๆ ดูน้องเบียร์ก็เปียกหมดแล้วนะครับผม น้องโพเงินพาเล่น สกีนะครับสกีอยู่ที่บ้านเลยวันนี้นะครับผม
เห็นนะ เห็น
ดูครับ ช่วงนี้ก็ให้หลานนะครับผม ให้หลานดูแลน้องโพนะครับเพราะว่าพ่อควรต้อง ไปรับจ้างนะครับผมไปรับจ้างมีอะไรเราต้องรับจ้างไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้นะครับผมช่วงที่เราอยู่บ้านนะครับผม วันละเล็กวันละน้อยก็ทำไปนะครับดีกว่า อยู่บ้านเฉยๆนะครับแม่ๆพอได้ค่าอาหารของน้อง ช้างนะครับผม ดู สับปะรด เมื่อคืนพ่อควรกลับมาเนาะเพื่อนบ้านก็โทรไปบอกนะครับเนาะ ว่าน้องโพเงิน โยนของใส่บ้านตัวเองดัง ดังสนั่นเลยนะครับแม่ๆดังสนั่นเลยเพราะว่าน้องโพเงินกับพ่อควรนี่จะผูกอยู่ติดกันเลยนะครับผม อยู่ติดบ้านเลยเวลาฝนตกฟ้าร้องเราก็จะได้ดูแลน้องนะครับเนาะ ดูแลน้อง ดูแลใกล้ๆกันนะครับเนาะ ดูน้องเบียร์ก็มาแล้วครับผม คนที่ดูแลน้องโพเงินนะครับผม โอ้น้องเบียร์นะครับผม เอาล่ะไปตัดการเผาใส่มือนี่
ไปเอาแถวๆข้างในบ้านนี่แหละครับ
โอ้ไปเอาอยู่ในบ้านนะครับเนาะ วันนี้ให้น้องเบียร์ไปตัดก้านมะพร้าวนะครับแม่ๆ ดูครับคง สงสัยจะอิ่มนะครับวันนี้ อาหารแปลกๆก็จะกินดีนะครับ ผูกดียังนี่ แมนมาเนาะเนาะ ก็ไปอาบน้ำจ้ะล่ะเปียกหมดแล้วนะ ดูครับ คนดูแลน้องโพเงินนะครับ ช่วงนี้ก็ควรก็ มีงานรับจ้างเราก็ไปนะครับผม ดูแม่ดูครับผม ลูกชายของแม่วันนี้เล่น วันนี้ไม่ได้ลงน้ำก็มีความสุขนะครับผมสไลด์อย่างเดียวเลยนะครับแม่ สไลด์อย่างเดียวเลย สงสัยจะคึกคักนะครับ วันนี้ดูสถานการณ์น้องโพเงินนะครับ วันนี้สงสัยจะคึกคักตอน ค่ำๆนี้นะครับ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้ว ดูครับโอ้ยแม่เมื่อคืนเนาะครับเนาะเพื่อนบ้านได้โทรไปบอกเนาะ ว่าน้องโพเงิน <laughs> โยนเต็มนะหลังบ้านเลยนะครับผมไม่รู้จะโยนอะไรนะครับ แต่ถ้าพ่อควรอยู่น้องไม่โยนนะครับแม่เหมือนจะไม่เจอพ่อนะครับผมเหมือนจะอยากอยู่ใกล้ๆพ่อนะครับผม เหมือนอยากอยู่ใกล้พ่อควรนะครับเพราะว่า พ่อควรก็นอนอยู่กับน้องโพเงินนี้ครับผมอยู่ที่หลังบ้านด้วยกันนะครับผม เพราะว่า เราต้องได้ ดูน้องด้วยนะครับผมเพราะว่ากลัวหลุดกลัวขาดนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่บ้านพ่อควรก็เริ่มหว่านข้าวแล้วนะครับผม เราก็ต้องดูแลน้องนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็น กำลังใจทางช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันที่1ก็จะลืมเด้อแม่ๆครับผมเดี๋ยวพ่อควรก็จะ ยกเสาบ้านในวันที่1นะครับเนาะ ยกเสาบ้านในวันที่1พฤษภาคมนะครับผมยกเสาบ้านเราก็จะทำเลยนะครับผมช่างว่าไม่กี่วันก็เสร็จนะครับผมถ้าวันดีนะครับผมเราก็รอมานานแล้วนะครับผมแม่ๆครับผม ดูครับ ท้ายคลิปนี้น้องโพกับคนเอก ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ